สร้างสมการวงกลมจากจุดศูนย์กลางและรัศมีทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหนะข้อนี้นะฮะอันนี้เป็นเนื้อหาของคณิตศาสตร์ม .สี่ นะครับอ่าเทอมสองนี่แหละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไง เออเราต้องจำสูตรสมการวงกลมก่อนนะครับสมการวงกลมมีสูตรว่า x ลบ h กำลังสอง บวกกับ y ลบ k กำลังสองเท่ากับรัศมีกำลังสองให้ได้ก่อน โดยจุดศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ เอช เค นะครับนี่ เอช เค นะครับเดี๋ยวมาดูข้อหนึ่งครับรัศมีคือ r นะลืมบอกไปนะฮะโอเคนะครับงั้นเราก็แทนค่านี้ เอช เค เป็นศูนย์นะครับอ่ะตัวแรกก็เลยกลายเป็นอะไรฮะ x ลบศูนย์กำลังสองบวก y ลบศูนย์กำลังสองเท่ากับรัศมีคือสองกำลังสองโอ้สองสองเป็นสี่ครับแน่นอนได้ x กำลังสองบวก y กำลังสองจบข้อแรกโอเคไหมฮะ ข้อสองครับมาอันนี้ยากขึ้นมานิดนึงนะครับข้อสองนี่มันเป็นอะไรฮะมันเป็นสมการที่มีจุดศูนย์กลาง เอช เค อยู่ที่สอง สามนะฮะรัศมีคือเลขสามนะก็ x ลบใครครับลบกับสองกำลังสองบวกกับ y ลบกับสามกำลังสองเท่ากับรัศมีคือใครสามกำลังสองไปนะครับคราวนี้เราจะต้องใช้สูตรพหุนามนะกำลังสองนะครับจำได้ไหมสูตรพหุนามกำลังสองมีสูตรว่าไงนะ อ่ามีสูตรว่าหน้าลบหลังกำลังสองมีสูตรว่าหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองไปนะครับสูตรนี้นะอ่า ถ้ามันลบก็ลบไปถ้ามันบวกก็พจน์กลางเป็นบวกไปนะครับดูที่พจน์กลางนะโอเคงั้นแทนค่าไปครับหน้าหน้าคือ x หลังคือสองนะฮะก็เป็น x กำลังสองบวกสองคูณหน้าคูณหลังก็เป็นอะไรฮะสอง สองเป็นสี่ สี่ x นะ บวกกับหลังกำลังสองก็คือสองกำลังสองเป็นสี่นะครับโอเคนะต่อมา y กำลังสองลบสองคูณหน้าคือ y หลังคือสามนะฮะก็ได้ หก y บวกหลังก็คือสามยกกำลังสองเป็นเก้านะฮะเท่ากับเลขอะไรเท่ากับเลขเก้าไปนะครับโอเคไหม ดังนั้นคำตอบคืออะไรครับก็อันนี้เก้าต่อเก้าไปนะครับเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองจัดรูปนะ สี่ x นะฮะแล้วก็ลบ หก y นะฮะแล้วสุดท้ายก็คืออะไรฮะก็บวกกับสี่ไปนะฮะเท่ากับศูนย์โอเคประมาณนี้